สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแฟนผีทุกท่านครับ กับผมครับเนสหลังโกครับ มาฟังบทวิเคราะห์ ทัศนคติและข่าวก่อนและหลังเกมครับ
กุสตาโว โปเย อดีตผู้จัดการทีมไบรตันและอดีตกองกลางทีมอุรุกวัย ออกแนะนำเอดิสัน คาวานี่ กองหน้าสำรองของแมนยูไนเต็ดว่าควรพิจารณาย้ายออกตลาดมกราคมนี้ ดีกว่าถูกจำกัดโอกาสลงสนามจนส่งผลเสียเส้นทางอาชีพ คาวานี่ซีซั่นก่อนนี้ยังพอสอดแทรกเป็นตัวจริงเกมลีกได้บ้าง แต่กับซีซั่นนี้การมาของคริสเตียโน โรนัลโดส่งผลต่อเขาโดยตรง เพราะเพิ่งได้ออกสตาร์ทเกมเดียว เป้าสะอาดแถมขาดแอสซิสต์ เหตุนี้เองโปเยจึงแนะนำให้เอดี้ย้ายออกเป็นตัวจริงทีมอื่น ดีกว่าทนสำรองในโอลด์แทรฟฟอร์ด หมอนั่นโชคร้าย เพราะหากไม่มีโรนัลโดเข้ามาก็น่าจะได้รับบทบาทหอกตัวเป้าอยู่แล้ว การแสดงความเห็นผ่านทอล์กสปอร์ต การตัดสินใจของยูเวนตุส แมนซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ก็มีส่วนด้วย และมันส่งผลต่อคนคนหนึ่งโดยตรง นั่นคือคาวานี่ บางทีเขาควรย้ายออกตลาดมกราคมนี้ ค่ายลูกหนังที่สนใจดาวเตะวัย 34 ปี คือบาร์เซโลนาโดยหวังขอซื้อสัญญาแบบถูกๆ เพราะหอกอุรุกวัยกำลังเข้าสู่ข้อผูกมัดปีสุดท้าย หรืออาจจะยุให้เอดี้ขอยกเลิกสัญญาออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ด
สุดท้ายนี้ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ จะมีข่าวอัปเดตทัศนคติก่อนและหลังเกมครับ มาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ เชียร์ไปด้วยกัน เพราะเราคือ United ขอบคุณครับ